นะครับนักกีฬา
โอ้ยข่อยเราบอกว่าเป็นโอ้บ่แม่นบอกบ่เป็น เอาไปเลยนะ ไม่ ไปตีไก่ที่เขาตีบอลเขา ใหญ่ น้องเคยเขาที่ละมันบ่เป็นนี่ บ่เป็นเย็นนี่เย็นที่ละ
หนังแห้งสิเพิ่มค่าแรงอีกว่า ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูที่กางเกงก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ตัดสินนะครับท่านอาจารย์ปิยชาติภักดีล้นนะครับ
โอ้ยทีมงานเพิ่นนี่ล่ะตัดสินดีเด้มันอันนี้ดีเลย
ได้ที่ทวีศักดิ์ศรีพลทอง
แม่นอยู่เด้ ทีมงานเสือบ่ทีมงานครับทีมงานเพิ่นนี่ แม่นอยู่แม่นอยู่ มันก็มา ตัดสินหลายเทื่ออยู่ มันเราลืมมันยังลืมบ่เสือลันดูมัน
ทางซ้ายที่ถนัดเลยนะครับนี่ มุมทางขวา อิติทวีศักดิ์ โอ้ เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ ยาวขึ้นมาแตกกลางของตามท้ายมาให้หมายเลข 5ลูกนี้ล้ำหน้านะครับนิดเดียวโอ้ยผู้ตัดสินนะครับ ได้ที่หมายเลข 7ยิงติดผู้รักษาประตูแม่ ปั๊บดีทีเดียวนะครับ ทวีศักดิ์
เรียบร้อย
โอ้โห เป็นประตูนะครับ สกอร์ อยู่ยากนะครับ
ทางเดียว ทางเดียว
ผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ สีโพนทอง ไม่เล่นเลยครับปล่อยมือเข้ามือผู้สาตัวหมายเลขมา ภาชนะบรรจุหีบห่ออาหารนะครับ ให้ท่านได้เก็บลงขยะให้เราด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะมาเก็บขยะนะครับให้ท่านนะครับดังนั้นต้องดูแลช่วยกันนะครับความสะอาด คุณตัวมันเมื่อยเว้ย เอาพักนะครับจริงๆแล้วเราพักก็ไม่เกิน15 นาทีถ้าเป็นไปรษณีย์ไทยก็5
ขอเก็บไปพักเร็ว
วันนะครับ เอ็มออกไปทางขวาให้กับหมายเลข5นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตีน้อยจับโยกเข้าทางซ้าย ดึงกลับมา ยกข้ามมาให้หมายเลข18โดดไม่ถึงนะครับขาเลยนะครับนี่โน่ เอ็มนี่เร็วขายาวด้วยเร็วด้วยนะครับ อันที่หมายเลข7 เลี้ยง หมูออกมาแล้วครับสกัดออกมาติดที่อัตภูมิคืนนะเอ็มออกทางขวา
มันกลืนกับ
ยกข้ามมาไม่ผ่านหลังของเสือใต้ ที่น้องปามาติดที่สิงห์เหนือสิงห์เหนือออกมาให้น้องเอ็มทางขวาหรือหมายเลข5วิ่งควบกันกับ17นะครับ17 2 2ยังได้อยู่ น้องเอ็มนะครับ ออกทางซ้าย ยิงเลยโอ้
โอ้ยฟ้องแตกโอ้ย
ขันวาละ10ตัวหมายเลข10นะครับ ยกข้ามไปติดหมายเลข25สิงห์เหนือมาที่41น้องปาล์มไม่ผ่านหมายเลข7 7 17
ครับ
เอาเด้อแหลมเอ้ยเสียบเอาขึ้นเด้อเสียบเอาลงไปก่อนนะครับขาอ่อน โอ้ยนิดเดียวนะครับยังได้อยู่สู้กันอยู่ที่แดนกลาง หลุด ผ่านมือผู้รักษาประตู